เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับจารย์ตี๋ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็ จะมาบอกวิธีขึ้น rank Diamond กันนะและหลายคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้วิธีขึ้น rank Diamond นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยนะ ตัวละครที่ผมจะใช้นะครับก็จะมี 3 ตัวละครหลักๆด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเจ้าหน้ากากหวานที่หล่อที่สุดในจักรวาลมาเวลของ One Punch Man The Strongest นะครับ
そうか。
ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่หล่อที่สุดแล้วนะครับแต่ก็หล่อน้อยกว่าผมนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูของที่ใส่กันนะครับ การ์ดผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ ก็จะเน้นเป็นของโจมนะทั้ง 4 ชิ้นเลยนะ เพื่อนๆก็หาของโจมมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วน status ก็จะประมาณนี้นะเลือดอยู่ที่ 90,000 นะ ตัวที่ 2 ผมก็จะใช้เจ้าโซนิกนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้อัพอะไรมากมายนะ เอาไว้แค่ตีบทขยี้ให้หน้ากากหวานต่อยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใส่นะครับ อุปกรณ์ที่ใส่ก็จะเป็นของเลือดนะ เพื่อนๆก็หาของเลือดมาใส่ให้ตัวนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ การ์ดผมก็ไม่ได้อัพนะฮะ status เลือดอยู่ที่ 90,000 นะครับ ตัวที่ 3 ผมก็จะยกให้เป็นมูเมงไรเดอร์นะ ตัวนี้ก็ เอาไว้ buff ให้หน้ากากหวานนะ ตัวนี้ก็จะมี skill ทำให้กระหน่ำได้นะครับโจมตีสูงสุดถึง 30% เลยนะ โจมตีแรงขึ้นนะฮะ โอเค ส่วนตัวละคร core หลักที่ผมจะใช้นะก็จะเป็นเจ้าจีนอสนะครับ ตัวนี้ก็จะมี passive ที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีม 10% นะครับ ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือเพื่อนๆจะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะใส่ให้มันครบ core ของจีนอสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปจัดการเจ้าลูกกระจอกเพื่อขึ้น rank Diamond กันดีกว่านะครับเพื่อนๆ น้องๆหนูๆ โอเค เรากดเริ่มต่อสู้นะ ทีมที่ผมก็จะเป็นทีมแบบนี้ไปก่อน ไม่ได้ตั้งอะไรนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ เป็นทีมที่ผมใช้ลงดันทั่วไปนะ เดี๋ยวเราไปสู้กันเลยดีกว่านะ กดสู้ไปแล้ว อีไอรอนก็จะเปิดก่อนนะ โอเคผมติดบล็อกกี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะคันๆจากวัดเด็กก็สวนเข้าไปดิผม สวนกลับไปดิ โอ้ยโดนฟันกลับมาสะกิดสะกิดมันทองยังไง ยิงเข้าไปดิผม ติดบทขยี้นะผม ทัสึเอ้า ไม่ติดคีเหรอเนี่ย ไม่ได้ใช้ skill ก็โดนพายุไปผมฟูบุกิยังไงฮะ โดนสวนกลับอีกแล้ว เป่าไฟครับผม ไม่เข้า ไม่ติดไฟด้วย ต่อยครับผมหมัดตรงเข้าไป สวนอีกแล้วเหรอ คงไม่เท่าไหร่นี่วา <laughs> ถึงว่าเด็กผม เอาเหล็กตีเข้าที่หน้าผมเกือบตายนะฮะ บอลทองไปปิดฉากลูก เรียบร้อย โอเคเราก็ผ่านมาแล้วสำหรับด่านแรกนะฮะ เรียบร้อย เราไปเจอด่านที่2เจอกับหน้ากากหวานก็ใช้ทีมเดิมไปก่อนนะไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะลุยไปเลย ยังไงครับผมหน้ากากหวานต่อยบอลทองเหรอเนี่ยโอ้โหแต่ไม่ตายครับผม แต่ว่าเด็กแก้แค้นให้แล้วโอ้ยบทขยี้ไม่ติด โอ้โหไม่ติดขี้อีกแล้วโอ้โหสวยงามตายไปติดบอลทองเรา <laughs> มันตบหน้าสะบัดเลยฮะ ตบผู้หญิงได้ไงเนี่ยไม่ให้เกียรติกันเลย นี่ไงเจอด้วงต่อยเข้าไปดิ แต่ว่าเด็ดบทขยี้นะเพื่อน โอ้โหไม่ติดเลย
不愉快消えて。
นี่เจอตึกทุบเข้าไปที่หน้าแล้วผม ยังไหวอยู่ผมยังไหว พายุเข้าไป เฮ้ยวัคซีนแมนไม่ติดไฟอ่ะเนี่ยเอาติดอยู่นี่วะ <laughs> นี่ครับเจอดวงปิดฉาก เรียบร้อย ผ่านไปอย่างได้สวยงาม ตัวที่3ก็จะเจอฟูริพิซันเนอร์อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราไปจัดทีมก่อนนะทีมที่ผมจะใช้สู้ฟูรินะจะเป็นประมาณนี้ผมจีนอสมูเวงไรเดอร์ทัตสึมิกิหน้ากากหวาน อาชูล่าคาบุโตะแล้วก็โซนิกนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะ เขาจะเปิดก่อนนะนะ โอเคครับผมตายครับผมตายไปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราบัฟให้หน้ากากหวานผมหน้ากากหวานต่อยไปเลย ตุ๊บตุ๊บ3หมัดเท่านั้นเองถ้าติดสัก5หมัดอ่ะครับผมกำลังดีนะฮะ แล้วก็ตีธรรมดาไปผม บทขยี้ไปโซนิก เอ้ย ดูดเลือดสักหน่อยไหม โอเค ตายไปแล้วผม ด้วงเรา แล้วก็บัฟให้หน้ากากหวานอีกรอบหนึ่งครับผมอันนี้เป็นปิดฉากนะผมว่าจะโดน5หมัดหรือเปล่าผมเดี๋ยวเราไปดูกัน
จะโดนห้าหมัดหรือเปล่าผมเดี๋ยวเราไปดูกัน
3 4 5เรียบร้อย ผ่านอย่างง่ายได้เพื่อนๆ ในที่สุดเราก็ขึ้นแรงค์ไดมอนด์กันแล้วนะ เรียบร้อย ขึ้นแรงค์ไดมอนด์แล้ว ได้เพชร600ด้วยนะ โคตรจะเยอะ ในสุดก็ขึ้นแรงค์ไดมอนด์เรียบร้อยแล้วผมโอเคถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ คลิปนี้มีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบคุณครับ